สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับนิดที่ดินผ่อนได้ไม่เช็คเครดิต วันนี้ผมพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ มาพบกับที่ดินนะครับที่ติดกับลำคลองนะครับ ธรรมชาติที่สวยงามครับ สดชื่นนะครับผม ที่คลอง15 องครักษ์นครนายกนะครับผม ที่ดินที่นี่ ใกล้ร้านกาแฟชื่อดัง มองเธอคาเฟ่ องครักษ์นครนายก เป็นที่ดินที่ติดลำคลองที่สวยแปลงหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผม ที่นี่ยังใกล้ความเจริญนะครับ ใกล้สิ่งสำคัญนะครับ อย่างเช่น มสว องครักษ์ ศูนย์การแพทย์พระเทพ โรงเรียนนานาชาติเซนต์เทเรซาและอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่นี่นะจะมีขนาดพื้นที่นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 355 ตารางวา จนถึง 3 ไร่ 3 งาน 33.7 ตารางวานะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ที่ดินที่ธรรมชาติดีแบบนี้นะครับ โทรมานะครับ 0809648707 ธนิต ศรีผึ้งนะครับ ยินดีรับฟังทุกเงื่อนไขครับ ที่ดินที่นี่สามารถผ่อนได้ด้วยนะ อย่าลืมนะครับ โทรมาปรึกษาได้นะครับผม วันนี้สวัสดีก่อนนะครับ